ลาก่อน
เต้าหู้ เต้าหู้ เต้าหู้หมายความว่ายังไงที่บอกว่าลาก่อนอะ เต้าหู้
เขาเก็บข้าวของไปหมดแล้ว เขาออกไปแล้ว เต้าหู้ไปจากบ้านหลังนี้แล้ว
ลาก่อน
ครั้งนี้เขาไปแบบไม่ได้สัญญาว่าจะกลับมาหาฉันอีก เต้าหู้อาจจะไม่กลับมาอีกแล้ว ฉันกับเต้าหู้ไม่ได้เป็นแฟนกัน ดังนั้นฉันก็ไม่ได้ถูกผู้ชายบอกเลิก แต่ว่า
กลับมาเร็วจังเลย นี่กินอะไรมาหรือยัง
ฉันเห็นภาพเขาอยู่บ่อยๆ ได้ยินเสียงเขาด้วย
ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ
รู้สึกถึงสัมผัสของเขา
ทะเลาะกับใครมาอีกหรือเปล่า
ฉันพูดคนเดียวแบบนี้หลายครั้งแล้ว
แล้วนายอ่ะ กินอะไรมาหรือยัง กินที่ไหน อร่อยไหม
พอเข้าบ้าน ฉันก็จะเรียกหาเขาด้วยความเคยชิน
เต้าหู้ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะไล่นายไปซะหน่อย รับโทรศัพท์หน่อยไม่ได้หรือไง มีอะไรก็คุยกันสิ นายจะให้ฉันทำยังไงก็บอกมาสิ
กลับมาอยู่กันต่อในเบรกสุดท้ายนะครับ ก่อนจะฟังเพลงต่อไปเนี่ยผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งเคยบอกผมว่า เธอชอบอยู่คนเดียวมาก การที่ต้องยุ่งกับคนอื่นนั้นเป็นเรื่องยุ่งยาก นอกจากตัวเธอเองแล้ว คนอื่นๆคือคนแปลกหน้า แต่ในทุกๆวัน เธอชอบมาหาผม เล่าเรื่องราวของเธอในแต่ละวันให้ผมฟัง สุดท้ายแล้ว ก็ไม่มีใครอยากอยู่คนเดียวจริงๆหรอกครับ ผมอารันเอ็กซ์ จะอยู่ข้างๆคุณเหมือนทุกๆวัน
โอ้ อ๋อ
ใครก็รถเรานี่นา ทำไมยังเห็นเต้าหู้อยู่อีกอะ
ดี คุณเป็นไงบ้าง
หายไปเลย
เป็นอะไรของคุณเนี่ย ผมถามว่าคุณเป็นไงบ้าง
ฉันไม่อยากยืนพูดคนเดียว เดี๋ยวคนจะหาว่าฉันบ้า
ผมรู้แล้ว คุณเป็นเหมือนผม คุณคิดถึงผมอยู่ตลอดเวลา เห็นหน้าผมได้ยินเสียงผมทุกที่ พอมาเจอตัวจริงๆเนี่ยคุณก็คิดว่ายังมโนอยู่ มันก็อย่างนี้แหละ เวลาเราอยู่ห่างกับคนที่เรารัก เราก็จะคิดถึงเขา จนเผลอสร้างเขาขึ้นมาเอง เดี๋ยวฝนหยุดเมื่อไหร่เนี่ย ผมก็จะไป
ตอนนี้ใจฉันไม่อยากให้ฝนหยุดตกเลย